สวัสดีครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดฟังเพลงเพราะแบบนี้นะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ไว้แล้วครับ และอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาเจอเจอกับเราอีกแล้วครับกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับกับรีวิวละครใหม่นะครับแล้วก็ ใช้ช่วงวิเคราะห์ด้วยนะครับแล้วก็วิเคราะห์ ตอนจบของจิตสังหารด้วยนะครับครั้งนี้เราก็มารีวิวละคร ห้องสุดท้ายหมายเลขหกกันก่อนเนาะก็คราวที่แล้วเราก็เอาคลิปแนะนำออกไปนะฮะเพราะว่า คือวันนี้การแจ้งเตือนบล็อกวิดีโอฮะก็ เสียดายนะก็ไม่เป็นไรนะเราก็ มารีวิวแล้วกันนะครับก็ อ่าอย่างแรกเลยนะฮะก็คือ เหมือนเราดูหนังจริงๆเหมือนเราดูหนังเรื่องภูผาราตรีอ่ะนะฮะก็ มันจะคล้ายๆกัน แต่ความตลกเนี่ยผมให้แค่เต็มสิบนะแต่ว่า ความตลกมันยังน้อยเกินไปนะฮะสำหรับสำหรับละครเรื่องนี้นะ ส่วน ความน่ากลัวนี่ ไม่มีที่ติอ่ะคือน่ากลัวก็ถามว่า มันยังน้อยกว่านะครับความน่ากลัวน้อยกว่า คือเปิดเรื่องมาเนี่ยมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะเปิดเรื่องมาปุ๊บ เป็นผีเลยเจอผีเลยนะคือ เราไม่รู้เลยว่า คนที่เป็นผีอ่ะ ที่เป็นแทง ที่แทงเออเพลงขวัญเล่นเป็นผีอ่ะเล่นเป็นผีอ่ะ คืออันเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าเพลงขวัญตายยังไงอะไรยังไงนะ คืออารมณ์เราเหมือนว่า พระเอกอ่ะไปอยู่กับผีเป็นคู่รักกับผีเนี่ยเออ และอย่างหนึ่งมี love scene ด้วย love scene กับผีเนี่ยคือ มันไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะฮะมันไม่ค่อยเด่นชัดกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะ แต่ถามว่าเอาความตลกไปแค่เต็มสิบ มีบู๊ด้วยนะพอดีคำเนี่ยชอบทำแบบละครนะมีแอคชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอไม่ว่าจะเป็นละคร โรแมนติกดราม่าเนี่ยจะมีแอคชั่นเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เนี่ยแต่ถ้าบู๊เนี่ยโอเคครับ พอดีคำเขาทำแอคชั่นดีแล้วนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมและเจอกับละครเรื่องต่อไปเลยครับ อ่าแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับกับ วิเคราะห์นะครับกับอ่าละครจิตสังหารกันต่อเลยนะครับก็ เอามาเอาขอขอขอรีวิวนิดนึงนะ จิตสังหารนะครับถือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินเรื่องไปได้ไวนะครับถือว่า ทำออกมาก็ถามว่าผิดหวังไหมก็ไม่ไม่ถือว่าผิดหวังมากนะครับก็ อ่าต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ย คือตัวเด่นหายไปไหนหมดอ่ะ คือสารวัตรภูมิหายอ่ะเออหมวดภูมิหายแล้วก็สารวัตร อะไรอะสารวัตรที่เป็นชินชินวัตรชินชินวัตรเอ้ยชินชินวุฒเล่นน่ะ มันหายอ่ะตอนจบอ่ะ ทำไมไม่เอาเขาออกออกมาไม่เอามาเลยอ่ะคือเขามาแค่ช่วงท้ายคือตอนตอนที่ ที่อาของพระเอกยิงตัวเองตายอ่ะ นะคืออันเนี้ยมันไม่สมเหตุสมผลนะ อันนี้คือตอนตัดตอนจบไปได้เลยคือว่าฉากแอคชั่นเนี่ย มันได้ค่อยเวอร์วังเหมือนเหมือนเหมือนครั้งก่อนๆอ่ะ อันนี้คือผมตัดให้แค่ สามนะสามคะแนนเลยนะอันนี้ผมแบบว่าผมผมไม่ให้เลยไม่ผ่านเลยตอนจบไม่ผ่านนะครับเพราะว่าตอนจบมันไม่ค่อยประทับใจเลย นะ นึกอยากจะจบก็จบอันนี้มันไม่ใช่แล้วนะ และถ้าถามว่า โอกาสที่เราจะได้เห็นภาคสองไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ฮะเพราะว่า คือตอนจบมันน่าผิดหวังอย่างแรงอ่ะมันน่าผิดหวังอย่างหนึ่งก็คือว่าทำออกมาแบบไม่สมเหตุสมผลน่ะ คือมันน่าจะมีแอคชั่นแบบเพิ่มเติมนิดๆอ่ะแต่นี่มันไม่มีเลยคือมัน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  ละครบู๊แบบ ไม่คือทำออกมาแบบไม่ผ่านแล้วอ่ะนะฮะตอนจบคือ อันนี้ไม่โอเคแล้ว นะ โอกาสที่จะได้เห็นภาคสองหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะ โอกาสถ้าเป็นไปได้ถ้ามีก็จะดีครับแต่ว่า คือถ้ามีอ่ะภาคสองอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้มีแบบ ตอนจบที่มันหนักแน่นกว่านี้หน่อยคือ อันนี้คือตอนจบแบบเฉยๆแบบไม่มีอะไรน่าติดตามเลยนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะก็เรามาก็สรุปให้แล้วนะกับละครสองเรื่องนะครับ อ้อต่อไปนี้ผมจะไม่เอา ตัวอย่างขึ้นแล้วตัวอย่างละครขึ้นแล้วนะเพราะว่า เอ่อมันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะเพราะว่าเดินบล็อกไปแล้วสองวิดีโอกับสองสามมุมสามมุมแล้วก็เนี่ย ห้องสุดท้ายหมายเลขหกเนี่ยก็โดนบล็อกไปแล้วนะก็ผมจะไม่เอาตัวอย่างเข้าแล้วเนาะ โอเคก็ ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฮะแล้วก็ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมอีกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ